เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี รองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ และคณะกรรมการมูลนิธิ ประกอบด้วย พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์ รองเลขาธิการพระราชวัง พลอากาศเอกสุบิน ชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ นางคงสวาท นิลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม และนายสหการเพชรนรินทร์ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ในฐานะคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเรือนจำอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ในการนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา รับฟังรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ของเรือนจำอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมภายในเรือนจำอำเภอรัตนบุรี ร่วมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข และรับฟังบรรยายสรุปการให้บริการของสถานพยาบาลในแดนชาย พร้อมเยี่ยมชมมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข และรับชมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพบาสโลป รวมไปถึงชมการสาธิตของอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำชาย ในการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ พร้อมกันนี้ได้มอบถุงของใช้ให้แก่ผู้ต้องขังชายสูงอายุและพิการ จากนั้นได้เยี่ยมชมสถานพยาบาลในแดนหญิง เยี่ยมชมมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข เยี่ยมชมร้านอาหารสวัสดิการ และรับฟังการบรรยายสรุปการจัดเมนูอาหารสุขภาพ ชมการแสดงโยคะเพื่อสุขภาพ และชมการแสดงรำประจำถิ่น พร้อมกันนี้ได้มอบถุงของใช้ให้แก่ผู้ต้องขังหญิงสูงอายุและพิการ อีกทั้งยังเยี่ยมชมห้องแม่และเด็ก และเรือนนอนอีกด้วย